สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเมย์ก็จะมาสอนทำสไลม์สูตร ฟูใสนะคะ โอเคเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะกาวน้ำอย่างแรกนะคะกาวน้ำใสค่ะ อันที่สองน้ำเปล่าค่ะ อันที่สามโฟมนะคะ ใช้เป็นอะไรก็ได้ อันที่สี่กลีเซอรีนค่ะ หรือใช้เป็นน้ำยาล้าง คอนแทคเลนส์ก็ได้นะคะ หรือว่าใช้เป็นผงหอมศรีจันทร์ก็ได้เนาะ อันนี้กลีเซอรีน เห็นเป็นขวดนะคะ ตอนแรกเมื่อวานมันเหลืออยู่ประมาณนี้นะ ครึ่งล่าง ก็เลยมาผสมน้ำก็เต็มนะคะ เนี่ยมันแค่นี้แหละเอาผสมน้ำเยอะๆหน่อย ประมาณนี้เนี่ยมันเหลือประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ผสม1:3นะคะกลีเซอรีน1น้ำเปล่า3นะ สีแล้วก็ glitter ต่างๆนะคะ นี้เป็นสีน้ำนะ เอามาละลายน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ใช้เป็นสีผสมอาหารสีอะคริลิกสีอะไรก็ได้นะ ที่คนนะคะ เอ้ย ที่คน แล้วก็ถ้วยผสม โอเค เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกก็ใส่กาวน้ำใสลงไปนะคะ ใส่กาวน้ำใสเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่โฟมลงไปเลย ให้เยอะกว่าสลามนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่สีลงไปเลยนะคะ โอเค จากนั้นก็ใส่ glitter ลงไปเลยนะ ถ้าใครไม่ใส่สีไม่ใส่ glitter ก็ไม่เป็นไรนะคะ จากนั้นก็คนให้เขาเข้ากันเลยค่ะ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ ที่ใส่สีพร้อม ใส่สีลงไปเป็นโฟมเนี่ยเพื่อแบบให้สีมันกลายเป็นสีพาสเทลโดยไม่ต้องใช้สีขาวนะคะ จากนั้นก็ตักน้ำเปล่าใส่นิดนึงนะ ประมาณนิดนึงนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ ก็คนให้เขาเข้ากันเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่โฟมลงไปอีกนิดนึงนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันเหมือนเดิมเลย แล้วก็ต้องตีตัวโฟมให้เขาแตกด้วยนะคะ เจ้าโฟมเนี่ย ถ้าไม่แตกแล้วมันจะเป็นก้อนๆเวลาเล่น จากนั้นเราก็ใส่กลีเซอรีนลงไปนะคะ ก็จะค่อยๆใส่ลงไปนะ โอเค ได้ออกมาแล้ว ได้ออกมานิดเดียว ยืดด้วย เด้งมากด้วยนะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ วันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ